สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่เป็นเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม สองศูนย์สองหนึ่ง ราศีสำหรับธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภกันและมังกรนะคะ วันที่ประจำราศีเหมือนเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel แทนผู้อ่าน จะแนบไว้ให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Facebook ข้อความความรักและเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับความรัก ผู้อ่านจะพยายามเข้าไปอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็แอดมินจะพยายามดูแลให้ดีที่สุดนะคะ Instagram สำหรับท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคล วัตถุมงคลกดติดตามได้เลยค่ะ ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการการค้า ดังนั้นก็บางชิ้นก็อาจจะมีจำนวนจำกัด แล้วก็มาเป็นรอบๆค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งการอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ Time Frame คลาดเคลื่อน หัวข้อนี้สำหรับคู่รักที่เป็นประเด็นเนาะ อาจจะเป็นประเด็นมาได้สักระยะหรือเริ่มมีประเด็นนะคะ ก็ลองมาอัปเดตกันดู แต่ถ้าท่านใดห่างหายกันไปนานแล้วนะ เป็นปีละ เขาไม่มีคนใหม่แล้ว หรือใครบางคนที่ทำให้คุณเจ็บปวด คุณไปดูหัวข้อคนโสดนะจ๊ะ นี่ไม่ใช่หัวข้อของคุณค่ะ หัวข้อคนโสดมี Pick a Card คนโสด random Soulmate Twin Flame นะคะ เลือกชมได้ตามอัธยาศัย เส้นทางของความรักนั้นก็ใช่คนโสดนะจ๊ะ ต้องบอกไว้ก่อนไง <laughs> เดี๋ยวแบบว่าจะงุกงิงุกงิ <laughs> ใช้คำพูดวัยรุ่นนะ งุกงิหมายถึงอะไร แอดมินบอกว่าประมาณว่าไม่พึงพอพระทัยเวลาที่ energy ไม่ตรงจ้า มันจะไปตรงได้ยังไงถ้าคุณจบกันไปนานแล้ว อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยไม่ให้เสียเวลาธาตุดิน ขอทราบเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่เป็นประเด็นนะคะ หัวข้อนี้ไม่ใช่คนโสด คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นไปดูที่ สิบสอง ราศีค่ะ ขอทราบ energy เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขา ช่วงครึ่งเดือนแรกมกราคม ธาตุดิน ขอทราบ Main Energy โอ้ย ตื่นเต้น <laughs> Main Energy เป็น Hangman เหมือนประมาณว่าในช่วงเวลานี้นะ คุณไม่ได้ take action อะไรแล้วจริงๆแหละ เขาดู energy ตัวเขา ตัวคุณ ภาพรวม outcome ทั้งหมดค่ะ ขอทราบ energy ตัวเขาหน่อยค่ะ คนที่เป็นประเด็นนะ อืม Three of Swords Strength Three of Cups Reunion ค่ะ ขอดูตัวคุณนะ ว้าว The Emperor นิ่งมากจริงๆนะ ธาตุดินคนนี้ อือฮึอืม Chariot อีกหนึ่งใบคือ Page of Pentacles ว้าว น่าสนใจ uh, Ten of Wands Nine of Swords Six of Wands โอเคค่ะ ธาตุดินคะเอ่อ energy หลักตอนนี้เป็น Hangman นั่นหมายความว่าค่อนข้างที่จะแน่ชัดทีเดียวเนาะเอ่อเรียกได้ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาน่าจะนิ่งและเงียบกันมานานแล้วนะอาจจะขาดการติดต่อกันมานานแล้วล่ะนะคุณเองก็เงียบเขาเองก็เงียบในห้วงเวลานี้นะคะเอ่อเป็นห่วงเวลา Hangman ได้ออกมาบอกอีกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกสงบอกสงบใจได้มากขึ้นนะคะมีความสุขอบอุ่นกับปัจจุบันคุณเติบโตขึ้นมีความคิดอ่านในเรื่องราวความรักมากยิ่งขึ้นและคุณรู้แล้วด้วยว่าจริงๆแล้วคนแบบไหนหรือใครที่คุณอยากที่จะได้เข้ามาใหม่สู่ชีวิตคุณที่ต้องบอกว่าใหม่นะเพราะเดี๋ยวเรามาดูกัน Energy ตัวเขาเป็น Three of Swords Strength และ Three of Cups นะคะใช่ความคิดถึงกำลังทำงานและในเวลานี้ Three of Swords หมายความว่าเขารู้เห็นความจริงในความสัมพันธ์แล้วว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เขาที่ที่เขาทำให้คุณรู้สึกเสียใจ เขาอยู่ในช่วงของการเยียวยาแล้วก็การเรียนรู้การเติบโตในเรื่องราวความสัมพันธ์ด้วยจริงๆแล้วในตอนแรกเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เท่าไหร่หรอกในความสัมพันธ์เนาะ ห่างกันไปมีคนใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะเขาน่าที่ได้รับบทเรียนอะไรบางอย่างว่าจริงๆแล้วความรักมันไม่ได้มีแค่นั้นนะมันไม่ได้ง่ายๆแค่จบแล้วไปมีคนใหม่การหาคนที่ใช่เป็นเรื่องที่ยากและในเวลานี้เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่นั่นเองนะคะหัวใจสลายเลยทีเดียวจะต้องพยายามเยียวยาอยู่สักระยะหนึ่งนะ Three of Cups เขามีความคาดหวังว่าจะได้มีโอกาสพบเจอคุณอีกพูดคุยกับคุณอีกหรือแม้แต่แค่ขอโทษก็ยังดีแต่ Energy นี้เป็น Energy Reunion ที่อยู่ในใจเขาแล้วมองดูว่าเป็นแผนการที่เขาอยากที่จะทำมันนะคะแต่คงจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้เพราะ Hangman ออกมาบอกว่าทุกฝ่ายทั้งคุณและเขาต้องการเวลานั่นเองตัวคุณก็ไม่พร้อมที่จะคุยกันใหม่เขาเองก็อาจจะยังไม่พร้อมด้วยนะคะเขารู้สึกว่าสูญเสียคนที่รักและเข้าใจเขาไปจริงๆแล้วล่ะนะแล้วเขาก็เรียนรู้ได้ว่าความรักมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะที่จะจบแล้วก็ไปเริ่มกับใครใหม่ง่ายๆการที่จะหาคนที่ สามารถมีความรู้สึกด้วยมากๆ แล้วก็ฟันฝ่าไปได้ แล้วก็คนที่เป็นผู้ให้อย่างคุณมันค่อนข้างที่จะยากด้วย เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ vice versa นะจ๊ะ เอาละทีนี้มาถึงคุณ คุณเป็น Emperor The Chariot Page of Pentacles คุณนิ่งมาก อยู่กับปัจจุบัน คุณเข้มแข็ง คุณโฟกัสไปที่การงานการเงินและเดือนเนี้ยนะคะ เป็นเดือนที่คุณประสบความสำเร็จได้ดีทีเดียว Chariot คุณ move on คุณทำงานกับตัวคุณเองเท่านั้น คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ Chariot กับ Emperor ออกมาบอกว่าถ้าจะมีการต่อสู้เกิดขึ้น คุณจะต่อสู้เพื่อตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ เห็นแก่ความรู้สึกของตัวคุณเองเป็นหลักแล้วในห้วงเวลานี้นะคะ Page of Pentacles ออกมายืนยันว่าบางท่านได้เจอ New Relationship New Love รักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณสบายอกสบายใจ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เขากังวลใจและเขารู้ดีนะคะ และเขาก็รู้ด้วยว่าถ้ากลับมาคุณอาจจะปฏิเสธเขาก็ได้ แม้ว่าจะคิดถึงมากแค่ไหนก็ตาม ในห้วงเวลานี้นะ เท่าที่ว่านมองดู ถ้าเขารู้จักคนรอบข้าง เขาอาจจะถามไถ่เรื่องราวของคุณจากคนรอบข้างด้วยก็เป็นไปได้ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุลม แล้วก็ชาวราศีสิงห์ แต่คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นชาวธาตุดิน แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกล บางท่านอาจจะคุยกันถึงขั้นรอคอยที่ไม่ได้เจอเจอกันแล้วล่ะ ประเด็นเหมือนคุณลืมไปแล้ว เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่ว่าอย่างที่ผู้อ่านบอกคงจะต้องใช้เวลาจริงๆนะคะ เพราะเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณรู้สึก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาปฏิบัติต่อคุณมันยากเหมือนกันนะ ที่คุณจะหวนคืน อาจจะสลับกันได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เขาจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์คะ Ten of Wands มาบอกว่ายังไม่ได้ take action อะไร อยู่กับปัจจุบันเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้น แม้ว่าเขาจะคิดถึงคุณมากแค่ไหนก็ตามนะคะ สถานการณ์ third party เกิดจากฝั่งเขาไม่ก็คุณ ในระหว่างที่มีกันและกันอยู่นั้น ดึงคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในชีวิตเยอะไป งานเยอะไป เพื่อนเยอะไป คนในครอบครัวเยอะไป อดีตสามีอดีตภรรยาเข้ามาวุ่นวายมากเกินไป หรืออาจจะมีใครเข้ามาในระหว่างนั้น มันมากเกินไปสำหรับคุณ คุณเหนื่อยคุณพอแล้ว คุณจบคุณสบายใจ และคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่นั่นเอง ตัวคุณจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์คะ คุณเป็น Six of Swords ก้าวต่อไปจ้ะ อย่าหยุดยั้งประมาณนี้นะ นี่คือสิ่งที่คุณทำนะคะ การ move forward การวิ่งตามความฝัน คุณมีความฝันว่าคุณอยากจะพบรักในแบบที่คุณต้องการ และคุณก็มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเนาะ Nine of Swords เขาอึดอัดใจที่ในเวลานี้ไม่มีคุณอยู่ในชีวิต The Devil ออกมาบอกว่าเขามีความรู้สึกหงุดหงิดด้วยในบางครั้งนะ หงุดหงิดใจ หงุดหงิดไปหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้น ทำไมไม่ทำอย่างนี้ ทำไมไม่ทำไอ้นั่น ทำไมไอ้ทำไม่ทำไอ้นี่นะ ถึงจะได้ไม่เสียคุณไปเนาะ ถ้าทำแบบนี้ทำแบบนั้นก็คงจะไม่มีวันนี้ นี่คือสิ่งที่มันวกวนวนเวียนอยู่ในหัวเขานั่นเองนะคะ เขาเฝ้าภาวนานะคะ อยากที่จะมีโอกาส turn back time ย้อนคืนเวลาอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณเฝ้าภาวนาขอให้ได้พบรักที่ดี ให้ได้พบเจอ soulmate ที่แท้จริง คนที่จะไม่ทำให้คุณต้องร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนอีกต่อไปนะคะ คนที่จะเห็นแก่น้ำใจและความรักของคุณและสนองตอบคุณอย่างเท่าเทียม ซึ่งมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอใครคนนั้นหรือได้เจอแล้ว ก็อาจจะรอรอคอยการเดินทางมาเจอเจอกันนั่นเองนะคะ Nine of Swords ตัวคุณในเวลานี้บอกเลยว่าเวลาที่คุณนึกถึงเขามีบางห้วงเหมือนกันที่รู้สึกอึดอัด ประมาณว่าก็ขนหัวลุกเหมือนกันนะ ถ้ากลับมาอีกแล้วเป็นแบบเดิมอะไรประมาณนี้ คุณพยายามจะไม่โฟกัสในเรื่องที่เขาจะกลับมาหรือไม่นะคะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้คุณเข้ามาดูเพื่อ make sure ความรู้สึกและความตั้งใจของคุณก็แล้วกันเอาล่ะเดี๋ยวเรามาส่อง future กันหน่อยนะ ว่า Archangel นะ Answer of Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ เกี่ยวกับอนาคตความรักของคุณ และเขาและภาพรวมทั้งหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Uh, in the near future ค่ะ Wait. It's up to you ค่อนข้างแน่ชัดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันน่าจะยังไม่ the end เท่าไหร่ <laughs> เลยนะจ๊ะ Yes เอาละ Energy ออกมาบอกว่า ในอนาคตอันใกล้มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะติดต่อกลับมา เขารอความพร้อมและจะติดต่อกลับมา ทีนี้ it's up to you นะคะ แล้วแต่คุณว่าคุณจะสานต่อความสัมพันธ์ไหมนะคะ หรือถ้าคุณต้องการที่จะพบรักครั้งใหม่ที่ดีนะคะ ตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าคนคนนี้ถ้ากลับมาคุณก็จะไม่สนใจนะ คุณก็จะนิ่งหรืออาจจะ take action แค่เหลือไว้แค่ความเป็นเพื่อน และคุณต้องการพบรักครั้งใหม่ที่ดี Angel ก็ออกมาบอกว่า yes ใช่ค่ะ แต่ถ้ามีคุณคำถามในใจว่า ถ้าคุณมีคำถามในใจว่า คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเป็น soulmate ของคุณไหม Energy ก็ออกมาบอกว่าใช่นะ คุณจะได้เจอ soulmate ที่แท้จริงของคุณนะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนั่นเองเอาละขอคำแนะนำจาก Universe กันหน่อยนะ ว่ามีคำแนะนำอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างนะ มีอะไรที่คุณควรจะต้องทำเดี๋ยวเรามาดูกันอืม สิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะ คือโฟกัสที่ตัวคุณเอง เยียวยาที่ความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะ และถ้ามีเกณฑ์การกลับมาสิ่งที่จะต้องทำก็คือปรับความเข้าใจนะคะ เอ่อ แล้วก็ให้อภัยนั้นเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะคะ แล้วก็ให้ใช้เวลานับจากนี้นะคะ เป็นผู้ให้บ้าง หมายถึงให้ความรักกับตัวเองด้วย แล้วก็ถ้ามีเวลาแบ่งปันก็ให้ให้กับคนรอบข้างบ้างเนาะ อาจจะมีการบริจาคทำนู่นนี่บ้างเพื่อที่จะทำให้คุณนะคะ ใจสบายมากยิ่งขึ้น แต่มีความเป็นไปได้อยู่ค่ะว่าการกลับมาคุณต้องมีการเยียวยาแล้วก็พูดคุยปรับความเข้าใจ ดังนั้นคุณจะต้องเป็นฝ่าย control ควบคุมสถานการณ์ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมความสัมพันธ์ และเห็นไหมคะว่าเขาต้องการการเยียวยาจากคุณด้วย การกลับมาหนนี้คุณต้องการให้เป็นแบบไหน คุณจะต้อง control ให้ดีนะคะ control ให้ดี control ให้ได้ว่าคุณชัดเจนอยู่ฝั่งไหน เช่นถ้าคุณต้องการมีเขาจริงๆ ควบคุมสถานการณ์ความสัมพันธ์ให้ดี บอกจุดยืนของคุณให้แน่ชัด และเขาจะสามารถไปไปดั่งใจคุณได้ถ้าเขากลับมานะคะ มองดูเหมือนจะกลับมา แต่ถ้าเกิดคุณจะเริ่มต้นใหม่ คุณก็แค่เก็บความสัมพันธ์นี้ไว้เป็นเพื่อนที่ดี ให้อภัยต่อกัน แล้วก็เหมือนกับว่า พูดจานะคะ ด้วยความเข้าอกเข้าใจเคลียร์ใจ การกลับมาครั้งนี้มันคือการกลับมาเคลียร์ใจจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ คือเขาก็คงจะรู้สึกไม่สบายใจเต็มทีเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ให้เกียรติคุณด้วย เพราะ The Devil ขึ้นแบบนี้ คำพูดคำจานะ อ่ะ เอาละ Angel ออกมาบอกว่า be honest with yourself ซื่อสัตย์ กับตัวคุณเอง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงก็รู้อยู่ ดูให้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการรักแท้ที่ดี คุณต้องการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม คุณสามารถทำได้นะ หรือ ถ้าคนคนนี้กลับมามีอะไรในใจที่คุณต้องการจะบอกเขา บอกได้เลย อย่าเกรงใจนะคะ คนที่รักกันจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกัน เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นราบรื่นและก็มีอนาคตที่ดีร่วมกัน สุดท้ายค่ะ Path of Love ข้อความจากความรักมีอะไรอยากจะบอกคุณนะ โอ้ย energy สวยมากๆเลย Have the faith to walk through new doors ค่ะ จงมีความศรัทธาไว้เสมอนะว่า ประตูบานหนึ่งปิดค่ะ อีกหนึ่งบานและอีกหลายๆบานจะเปิดออกต้อนรับคุณนะคะ For everything there is a there is a season ขอโทษค่ะ <laughs> แหม จะรัวไปไหนเนี่ย <laughs> ขออภัยนะคะ For everything there is a season สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกาลเวลาของมัน มีห้วงเวลาของมัน มีกำหนดเวลาที่ชัดเจน คุณมีกำหนดเวลาที่ชัดเจนจะต้องปิดประตูบานหนึ่งเพื่อที่จะเปิดประตูอีกบานหนึ่งนะคะ เป็นประตูบานใหม่สำหรับชีวิตคุณ สำหรับการเริ่มต้นใหม่ที่ดี สำหรับความรักและความใฝ่ฝันที่คุณมี คุณมีสิทธิ์ที่จะได้สิ่งนั้นและจักรวาล say yes นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ธาตุดินทุกๆท่านได้ก้าวต่อไปนะคะ และอย่างที่บอกทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อตัวคุณเอง With God Everything is possible ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ถ้าคุณมีความเชื่อและทำมันด้วย ทำด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอสำหรับพระเจ้าจักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่นะคะ เตรียมความพร้อมสำหรับรักที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ แล้วก็ส่งมอบความรักความปรารถนาดีให้กับคนคนนี้ด้วยแม้ว่าเขาจะยังไม่กลับมา คุณก็มีสิทธิ์ที่จะขอบคุณเขาที่เข้ามาเป็นบทเรียน ขอบคุณที่ทำให้คุณเข้มแข็ง และขอบคุณที่นับจากนี้จะทำให้คุณเติบโตและพบรักแท้ของคุณจริงๆ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะธาตุดิน สวัสดีค่ะ